สวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้อยู่ในไลฟ์ Facebook ของ สามร้อย Garagelife Showroom ครับ ก่อนอื่นครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับที่งาน Tofuya Marketo ครับ สามร้อย Garage มี X กับ Tofuya นะครับ เราจะมีของซิโมเนียไปเปิดบูธขายนะฮะ ต้องแบบนี้ว่าเฉพาะในงานนี้เท่านั้นนะฮะ เราทำของซิโมเนียที่เราไม่ได้ทำมานานมากแล้ว แล้วมีลูกค้าเนี่ยบอกว่าอยากให้เราทำนะครับ แล้วมีของแถมด้วยนะ พวกสติกเกอร์ต่างๆนะครับของ สามร้อย Garage เนี่ยที่งานบูธของ สามร้อย Garage เรามีรถไปจอดนะครับ สามสี่ คัน แล้วมีมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าได้ไปจอดด้วยนะ ใครที่อยากจะร่วมงานกับเรานะฮะ ไปที่หน้างานได้นะครับ เรามีของซิโมเนียเพียบเลยไม่ว่าจะเป็นเสื้อนะครับ นี่อ่ะเสื้ออันนี้เป็นเบสบอลคอลเลกชันนะฮะนี่ นะฮะเบสบอลคอลเลกชันอันนี้จะเป็นชื่อคำว่า player อันนี้เป็นชื่อของแชมป์นะครับ เป็น player นี่เป็นต้นแบบนะครับ แล้วก็เสื้อจะมีสองแบบอย่างเบสบอลมีสีเหลืองนะฮะเดี๋ยวแกะออกมาให้หน่อย สีเหลืองนะครับกับสีดำอันนี้ขายตัวเท่าไหร่นะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นคอลเลกชันจำกัดเฉพาะในงาน Tofuya นี้เท่านั้นนะฮะ มาเจอที่หน้างานได้เลยนะฮะ ใครที่อยากจะได้เสื้อมารับเสื้อได้เลยนะครับ อ่ะ มีสองสีครับ เหลืองกับดำ นะฮะ เหลืองกับดำนะครับ อ่ะ โชว์ด้านหลังหน่อย เป็น player นะฮะ เสื้อเบสบอลคอลเลกชันนะครับ ก็ทำมาจำนวนจำกัดนะครับ ที่ทำจำนวนจำกัดไม่ใช่อะไรครับ กลัวขายไม่หมด นะฮะ อ่ะ ต่อไปเป็นเสื้อตัวนี้ครับ เสื้อฟุตบอลคอลเลกชันครับ เป็น สามร้อย Garage ครับ อันนี้เป็นตัวของผมเอง จะมีเสื้อที่เป็นของตัวที่เราขายจะเป็น player กันผมขออนุญาตแกะแล้วกัน นะฮะ อันนี้ตัว สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ limited เฉพาะงานนี้เท่านั้นนะฮะ เราทำออกมาหลายแบบเลย นะฮะ อ่ะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะ นี่ นะฮะ เป็น สามร้อย คอลเลกชันนะครับ เป็นคอลเลกชันเสื้อบอลนะฮะ เห็นนะฮะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ อ่ะ ตัวนี้เท่าไหร่ไม่รู้ลายไฟ ลายไฟรู้ราคาไหม ถามให้หน่อยเลย นี่ลายไฟครับ อันนี้เป็นเสื้อผมเอง นะฮะ เป็นคอลเลกชันใน Tofuya นะครับ เป็นเหมือนผ้ากีฬา เพราะว่าตอนนี้เรารู้สึกว่าเสื้อบอลกำลังมา แล้วก็เสื้อบอลใส่ง่าย ไม่ร้อนมากนะฮะ แล้วก็ปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟ สามร้อย Garage นะครับ ของมาตรฐานมีมอกครบหมดนะครับ แล้วก็อ่านี่สิบแอมป์สองร้อยห้าสิบ วัตต์ สองพันสามร้อย วัตต์นะฮะ แล้วก็มีมอกครบหมดนะครับ โลโก้เป็นของ สามร้อย Garage นะครับ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ รวมไปถึงน้ำหอม น้ำหอมผมไม่รู้เท่าไหร่นะ เป็นน้ำหอมเนี่ย X กับ Tofuya นะฮะ เป็นรุ่นชีวิตต้องสู้ นะฮะ Racing Boy รุ่น Racing Boy นะฮะ สามร้อย Garage X Tofuya นะครับ มีกี่กลิ่นไม่รู้ มีห้ากลิ่นเลยเหรอ กลิ่นเดียวก็งงชิบหายแล้วนะ มีห้ากลิ่นนะฮะ ก็ประมาณนี้เราก็จะมีงานงานจะมีสติกเกอร์มาที่บูธเรามีสติกเกอร์แจกนะ สติกเกอร์โลโก้ของ สามร้อย Garage เป็นของซิโมเนียนะฮะ รวมไปถึงร่ม ร่มนี้เท่าไหร่อ่ะ
ลม
ร่มสามร้อยห้าสิบเก้าบาทมีสองแบบนะสั้นกับยาวหรือมียาวอย่างเดียว มีสั้นกับยาวถ้ายาวอันนี้สี่ร้อยเก้าสิบเก้า สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะฮะเป็นงานของซิโมเนียของ สามร้อย Garagelife Showroom นะครับแวะมาที่บูธของเรานะครับมีของต่างๆให้เพื่อนๆได้อุดหนุนกันนะฮะเป็นเล็กๆน้อยๆของสามร้อย Garage นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับงาน Tofuya Marketo วันเสาร์นี้ที่ห้างบาโวข้างกับ อาร์ ซี เอ นะฮะติดกับ เอช ทู โอ สมัยก่อนที่เขาจัดห้าง เอช ทู โอ นะฮะ จัดไอเนี่ยเขาเรียกนะจัด festival เอช ทู โอ นะครับเปิดรับสมัครเซลล์ประจำโชว์รูมห้าตาครับตอนนี้เราพยายามจะได้เรื่องยอดนะครับก็ใครอยากจะสมัครเป็นเซลล์ประจำโชว์รูมติดต่อมาได้เลยครับเปิดรับเซลล์ออนไลน์นะครับนับไม่ถ้วนมาเลยครับแค่เขาลงขายโดยให้เรามีลูกค้าส่งมาให้เราจบปุ๊บโอนคอมมิชชั่นให้เลยทันทีนะครับเปิดรับซื้อรถยนต์มือสองไม่อั้นส่งมาได้เลยรับซื้อไม่อั้นนะฮะอ่ะมาวันนี้ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดต Stock กันแล้วกันนะฮะฝากของพวกนี้ไว้ด้วยหรือใครที่ไม่ว่างจะไปงาน Marketo สามารถ add ไลน์ add ซื้อได้เลยนะ add ไลน์ add ซื้อได้เลยนะครับมีจำนวนจำกัดผลิตมาน้อยมากนะฮะผลิตมาน้อยมากผลิตมาไม่เยอะนะฮะ อ่ะไปกันต่อนะครับอ่ะเรามาอัปเดต Stock กันดีกว่าฮะ มา เออเราเราเริ่มจากรถข้างนอกกันดีกว่า
เอฟ ซี จากโชคชัยสี่ครับ
ขอบคุณครับพี่บังซาครับไม่ต้องออกชื่อเลยรู้เลย อ่ะมินิคูเปอร์ครับ คันนี้ มินิคูเปอร์ อาร์ ห้าสิบ รุกทู รถแท้หลังคาแก้ว นะฮะสีฟ้าราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทคลิปนี้ผมจัดให้ในราคาพิเศษเหลือเพียง สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทขายตามสภาพครับได้รถทะเบียนแท้หลังคาแก้วภายในสวยอ่ะดู ภายในโคตรสวย โคตรซิ่งโคตรแซดนะฮะรถคันนี้ จัดไฟแนนซ์ได้ประมาณแสนแสนห้าสองแสนได้แน่นอนสบายๆ นะฮะรถ body สวยไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อและผิดกฎหมายทางผมยินดีซื้อคืนเต็มตามจำนวนที่คุณซื้อไปครับนะฮะ สวยๆครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทไม่ต้องหาแล้วถูกที่สุดในตลาดครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มินิคูเปอร์ อาร์ ห้าสิบ รถแท้ได้หลังคาแก้วด้วยนะราคานี้ได้หลังคาแก้วด้วย ถูกที่สุดในตลาดครับนะฮะอ่ะโตต้าเซริก้าครับ Gen หก Minor Change สีม่วงตัวสุดท้ายนะฮะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทลดจาก สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไม่รวมเลขทะเบียนพทสามร้อยผมลดให้เหลือ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นะฮะรถ body สวยทรงสวยหายากสภาพแบบนี้จัดไปครับใครที่อยากจะได้รถ เก้าสิบ แบบนี้ติดต่อมาได้เลยนะครับมาต่อครับ Mercedes-Benz ซี แอล เอส สามห้าศูนย์ คันนี้ราคาแพงหน่อยแต่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับใครที่อยากจะได้ Mercedes-Benz ใครที่อยากจะได้ Mercedes-Benz หนึ่งคันที่แต่งสุดประเทศ คันนี้ตอบโจทย์ครับ Mercedes-Benz ซี แอล เอส สามห้าศูนย์ ดับเบิลยู สองหนึ่งเก้า คันนี้พิเศษอย่างไรเป็นรถศูนย์ Benz Thailand นะฮะ คันนี้มาพร้อมกับสีดำ Super Black รถคันนี้ครับ ใส่ชุด part เคนสไตล์คันเดียวในประเทศไทยแสนกว่าบาท ล้อ บี ซี Force สอง ชิ้น นะฮะ เบรก เอ เอ็ม จี ช่วงล่าง Bilstein แค่เฉพาะของแต่งทั้งหมดเนี้ยประมาณ สี่แสน บาท รวมเครื่องเสียงฟอลคอลอีกแสนกว่าบาท คันนี้รถสวยครับ รถผมเก็บงานมาแสนกว่าบาท รถผมจะมาใช้เองคันนี้ นะฮะ พอทำเสร็จแล้วเราได้รถอย่างอื่นมาเพียบเลย เราก็เลยโอเคไม่เป็นไร เราเลือกที่จะเก็บคันอื่น คันนี้เลยราคาอยู่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ลดแสนหนึ่งเหลือ เจ็ดเก้าเก้า ไม่รวมเลขทะเบียนพศสามร้อยนะฮะ เลขส่วนตัวนะครับ เหลือ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หรืออยากได้ราคาไหนโทรคุยกันนะ ขายได้ขายนะฮะ รถส่วนตัวผมเองนะครับ ทำไปหมดแล้วบิลใบเสร็จมีครบหมดนะครับคันนี้ นะฮะ ใครที่อยากได้ ซี แอล เอส หล่อๆหนึ่งคัน คันนี้ตอบโจทย์นะครับ ผมว่าในตลาดแทบไม่มีแล้วที่ไม่มีแล้วที่สวยแบบนี้นะฮะ ไม่ได้โม้ด้วยนะครับ ตอนนี้ราคาเวลไฟเอาผ่านเนี่ยเป็นนาทีทองของคนที่กำลังจะซื้อรถนะ เพราะพวกที่มีติดมือเยอะๆเขาขายขาดทุนเลย เอาเงินกลับ แต่เราอ่ะไม่ได้มีติดมือนะ เราขายแบบลูกค้าที่สบายใจคุยเรื่องการบริการแล้วก็ตัวรถไม่ได้คุยเรื่องราคา ส่วนใหญ่จะซื้อเรา แต่ถ้าซีเรียสเรื่องราคา หาราคาที่ถูกที่สุด แล้วก็เอาราคาต่ำที่สุดเนี่ยเราจะไม่ได้ขาย เพราะว่าเราขายแล้วไม่ได้มีบวกอะไร เราขายในเรื่องประกัน warranty ประกันภัยทุกอย่างเราครบหมดแล้ว ไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะครับ option option เราก็ไม่ได้บวกเพิ่มไม่ได้ทำราคาแล้วล่อให้คนมา แล้วก็เราไม่ใช่พ่อค้าที่มีรถสต็อกไว้ แล้วติดมือเสร็จยอมขายขาดทุนเพื่อเอาตัวรอดไม่มีเราขายในราคาที่ความเป็นจริงนะครับ ไม่ได้หนีตาย แล้วก็ราคาเราสมเหตุสมผลต้องบอกแบบนี้นะฮะอ่ะต่อไปครับนี่เบนเทก้าใครที่อยากจะเป็นสุลต่านดูไบเบนเทก้าคันนี้ ราคา เก้าล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท ขายดาว เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ถ้าคุณจะซื้อรถคันนี้ไม่รวมเลขทะเบียนหนึ่งหนึ่งนะฮะทุกกรณีลูกค้าสลับไปใส่รถคันใหม่เขาผมขายให้ลูกค้าบอกว่าไม่เป็นไรแชมป์พี่ยอมเจือนราคาตัวเอง ถ้าลูกค้าคนไหนซื้อสด ลด ห้าแสน ไปเลย จาก เก้าห้าเก้า เหลือ เก้าล้าน เก้าล้านถ้วนไปเลย เก้าล้านถ้วนไปเลยฮะ ลดไป ห้าแสนเก้าหมื่น เลยจาก เก้าห้าเก้า ลดไปเลย ห้าแสนเก้าหมื่น บาท เหลือ เก้าล้านถ้วน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง รถออก ห้าสิบสี่ ล้านกว่านะฮะ ไม่ สามหมื่น โล ลด ห้าแสนเก้าหมื่น ถ้าซื้อเงินสดนะฮะ ซื้อเงินสด นะครับ ห้าแสนเก้าหมื่น ลดไปเลยครับ เหลือ เก้าล้านบาทถ้วน นะฮะ แล้วเดี๋ยวเก็บงานพวกลงล้อ ล้อนี่เป็นสีแบบลอกได้ ยางเพิ่งเปลี่ยนนะฮะ แล้วก็ในเรื่องของตัวสีต่างๆ สติกเกอร์เดี๋ยวเราเก็บงานให้ หรือจะลอกสติกเกอร์กลับเป็นสีเดิมก็ได้ ราคานี้หรือจัดไฟแนนซ์ใหม่ได้ เจ็ดล้านได้แน่นอนนะฮะ นะฮะ เอาไปเลยครับสำหรับคันนี้ มาต่อนี่สำหรับท่านใดครับ Prelude หลุดจองไฟแนนซ์ไม่ผ่าน ใครอยากได้ Prelude คันนี้ครับ บี บี แปด รถขายกันอยู่ แปดเก้า แสนวันนี้ผมขายราคาเพียงจาก แปดเก้า แสนนะฮะผมขายแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อเงินสดมีส่วนลดให้ซื้อจัดไฟแนนซ์จัดไฟแนนซ์ได้ สี่แสน บาทอยู่ที่เครดิตของลูกค้าครับคันนี้รถสวยรถใสนะฮะใครอยากได้ติดต่อมาได้นะครับกับคันนี้รถหมอรถเก่าพี่หมอโดม นะฮะ มาเรามานี่ก่อนครับ ใครว่ามีเงินนี่ ใครว่าไม่มีเงินหลักแสนไม่สามารถขับ Mercedes-Benz รุ่นใหม่ๆได้นี่ไง ปีใหม่ๆรถสวยๆ Benz ซี สามห้าศูนย์ อี ปี สองพันสิบเจ็ด สิบแปด นะฮะคันนี้ไม่แท้แสนกว่าโลมือเดียวออกห้างประวัติศูนย์ครบราคาตลาด หกถึงเจ็ด แสนบาทแต่ที่ สามร้อย กะลาดเอาไปครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจัดไฟแนนซ์ได้ ห้าแสน ถึง ห้าแสนห้าหมื่น อยู่ที่เครดิตของลูกค้าแต่ถ้าดูคนดูคลิปนี้ผมลดให้อีก สามหมื่น บาทเป็นค่าที่คุณเสียเวลาดูและอยากได้รถดีๆจากเรานะฮะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทลด สามหมื่น บาทไปเลยครับสำหรับคันนี้นะฮะ Mercedes-Benz ซี สามห้าศูนย์ อี รถสวยประวัติศูนย์ครบรถกิฟเลยใครที่อยากจะได้นะครับคันนี้จัดไปราคานี้ราคาเดียวเท่าไปนั้นนะฮะถูกที่สุดในตลาดครับราคาเหมือนตัดให้พ่อค้าแล้วนะฮะคันนี้โคตรถูกโคตรดี นะครับเอาไปสนใจก็ติดต่อมาแล้วฮะ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 ครับ นะฮะเอเวอเรสต์ เพิ่งทำเบรกไป เพิ่งเปลี่ยนคาลิเปอร์หลังไปทำเบรกไปนะครับอ่ะสำหรับท่านใดที่อยากจะได้รถ เอส ยู วี ไปเที่ยวนะฮะไปได้ทั้งครอบครัวแล้วเป็นรถรุ่นท็อปตอนนั้นออกห้างเกือบสองล้านแต่งเบ็ดเสร็จแล้วเกือบสองล้านวันนี้ราคามือสองจาก หกแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับสามร้อยกะลาดบอกเลยฮะจัดโปรให้ครับใครที่อยากได้คันนี้เอาไปนะฮะราคาพิเศษจากห้าจาก หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทผมโปรโมชั่นเหลือ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่ถ้าใครตัดสินใจภายในสิ้นเดือนนี้ จากที่คลิปนี้ออนออกไปและภายในสิ้นเดือนนี้ไม่เกินเดือนมิถุนาหนึ่งมิถุนาก่อนมิถุนาคลิปนี้เอาไปครับ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท ไม่ลดแล้วด้วยราคานี้ตามสภาพนะฮะ ต่อไปครับนี่ สามห้าศูนย์ แซด สามห้าศูนย์ แซด คันนี้ครับมีดีอย่างไรใครที่กำลังหารถนิสสัน สามห้าศูนย์ แซด คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนถ้าคุณจะหารถที่เป็น rare item ไม่เหมือนใครคันนี้เป็นเครื่องยนต์ เอช อาร์ สองลิ้น รถศูนย์แท้ และเป็นรถสีดำแท้รถ body สวยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อ ในตลาดไม่มีแล้ว ราคาจากหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท ผมลดให้ หนึ่งแสนเหลือหนึ่งล้านเก้าหมื่นบาทครับ สิ่งที่คุณจะได้ครับ มีริ้วรอยจากการเก็บงานให้หมด maintenance ที่อู่สมบัติให้หนึ่งรอบ ขัดสีเคลือบแก้วสปาภายในสปาห้องเครื่องให้เรียบร้อย เบาะหนังคู่หน้าทำให้นะครับมีริ้วรอยจากการให้นะครับ เปลี่ยนยางใหม่ให้สี่เส้นนะครับ รถเนี่ยพร้อมใช้ถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้คุณครบหมดนะครับ ราคาหนึ่งล้านเก้าหมื่นบาท ลดราคาแต่ไม่ลดคุณภาพ เอาไปเลยครับจากหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท ลด หนึ่งแสนและของแถมอย่างที่ผมพูด เอาคลิปนี้มายืนยันได้เลยครับหนึ่งล้านเก้าหมื่นบาทนะครับสำหรับเครื่อง เอช อาร์ คันนี้ใครที่อยากจะได้รถนิสสัน สามห้าศูนย์ แซด ครบๆแบบนี้ คันนี้ตอบโจทย์นะฮะ นี่มาครับมาฟังเสียงเครื่องกันดีกว่า ลั่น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 นะฮะหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทลดไปแสนหนึ่งเหลือล้านเก้าหมื่นบาท แล้วก็ของแถมจัดเต็มอย่างที่เราบอกครับ เอาไปเลยฮะนะฮะ แซด สาม แซด สาม ก็มีรถคุณกำไรเลย แซด สาม ครับโป่งใหญ่ล้านหกเก้าลดแสนหนึ่งเหลือล้านห้าเก้านะฮะพร้อมเลขทะเบียนหนึ่งเก้าเก้าแปดเลยนะฮะคันนี้พีรูดจากสี่เก้าเก้านะฮะจากห้าเก้าเก้าเหลือสี่เก้าเก้าผมลดให้อีก สามหมื่น พีรูด บี บี วัน นะฮะ ซี โอ เอส ล้านสามเก้าเอาไปล้านสองเอาไปล้านสองไปแบบเร็วๆเลย เอ็ม ไอ เอส ดีกว่าไป เอ็ม ไอ เอส ดีกว่า เอ็ม ไอ เอส เก้าห้าเก้าฮะคันข้างในนะเก้าห้าเก้าคันนี้หกเก้าเก้า จี อาร์ Yaris ครับสองล้านเก้าหมื่นบาทไป จี อาร์ Yaris นะฮะอ่ะคันนี้รถส่วนตัวผมเองฮะ Toyota เอ็ม อาร์ เอส Final Edition สีแดงจากราคาหนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นบาท ผมลด สองแสนเหลือหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท ให้สภาพนี้เลย ไม่ถอดแม้แต่ชิ้นเดียวยกเว้นป้ายทะเบียน ป้ายทะเบียนสงวนและใส่เลขใหม่ให้ครับ เลขนี้ไม่ขายทุกกรณีครับ หรือขายก็ได้อะขายขาย สองแสนห้า เลขนี้เพิ่มมา สองแสนห้า นะฮะหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทเอาไปครับ Final Edition restore หมดแล้ว ไฟหน้าไฟท้ายทุกอย่างแท่นโค้งแท่นเครื่องทำใหม่หมดแล้ว ช่วงลงช่วงล่างทำใหม่หมดแล้วนะฮะนี่เบนซ์ซีคันนี้หนึ่งแปดเก้าก็ต่อรองราคาได้ขายได้ขายนะฮะนะฮะนี่ดีกว่ารถตู้ส่วนตัวผม ขายโปรโมชั่นพิเศษแล้วกันคันนี้คันหนึ่งนะฮะรถตู้เอาผาดผมคันนี้ ค่างวดเท่าไหร่ไม่รู้ เหลือเท่าไหร่ไม่รู้กูยกให้ฟรีเลยเปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อเองไม่ต้องดาวนะฮะแต่ราคาถูกกว่าตลาดราคาตลาดสองล้านกว่าแต่กูเหลือไฟแนนซ์ไม่ถึงสองล้านแล้วแน่นอนคุ้มรวมดอกเบี้ยหมดแล้วนะฮะ คิว เจ็ด คิว เจ็ด จาก แปดเก้าเก้า วันนี้ราคาพิเศษครับ Audi คิว เจ็ด เครื่อง วี แปด เครื่องใหญ่ดีเซล แปดเก้าเก้า เอาไป เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เฉพาะในคลิปนี้เท่านั้นนะฮะ หลังคาซันรูฟครบหมดครับ จัดไฟแนนซ์ได้ สี่แสน บาท ซื้อเงินสดนะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ คันนี้รถสวยนะ หลังคาแก้วภายในส้ม สภาพดีตัว S Line เครื่องใหญ่ ขับโคตรดี อัตราเร่งโคตรดี กินน้ำมันไม่เยอะเหมือนเครื่องเบนซินครับ นะฮะ สวยๆครับคันนี้ เอาไปนะฮะ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อ่ะ เรามาถึงนี่ดีกว่าครับ นี่ เบนซ์ E สองร้อย วันนี้ต้องบอกแบบนี้ครับว่าเราเห็นราคามือสองสภาพเดิมๆอ่ะ สองแสนห้าหมื่น วันนี้ผมขายสภาพนี้ฮะ ไม่รวมเลขทะเบียน ไม่รวมเลขทะเบียน หนึ่งสามหนึ่งสาม นะ สงวนไปใส่คันใหม่ของเขานะครับ คันนี้มาพร้อมกันชนหน้า เอ เอ็ม จี นะฮะ รถสีดำไฟหน้าสวย ล้อแม็กฟอร์ดนะฮะ อันนี้ล้อแม็กฟอร์ดเลยนะ ล้อแม็กฟอร์ดขอบ สิบเก้า นะครับ รถเนี่ยพร้อมใช้ราคา สองแสน กว่าบาท ผมขาย หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ลดอีกเหลือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ถ้าใครดูคลิปนี้มาผมลดให้อีก หนึ่งหมื่น บาท เหลือ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เอาไปเลยครับ ราคาแบ่งปัน ถ้าคุณจะหาราคาถูกกว่านี้ไปลองดูสภาพเน่าๆกว่านี้ครับ คันนี้หลุดไปแล้วไม่หาไม่ได้อีกแล้วนะ สภาพแบบนี้ รถสวย body สวยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อนะครับ นะฮะ ลองดูได้นะครับ คันนี้นะฮะ นี่ เราพาไปดูเบนซ์ คุณว่าไงสำหรับใครที่ดูอยู่เบนซ์ครับ ห้าร้อย อี สี่หมื่น โล รถสวย คันนี้ไม่รวมเลขทะเบียนชบแปดแปดเก้านะฮะ แล้วก็รถคันนี้นะฮะ ภายในโคตรหรูหราอ่ะเรามารีวิวกันดีกว่า ขออนุญาตเอากุญแจสตาร์ทเครื่องหน่อยผมร้อนนะฮะ อ่ะ เข้ามานะฮะ นี่ นั่งโคตรสบายอ่ะ นั่งแล้วไม่อยากไปไหนเลย คันนี้คือ Mercedes-Benz เอส ห้าแปดศูนย์ อี นะครับ ไมล์ สี่หมื่น กิโลนะครับ ราคาวันนี้เปิด สี่ล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท มีไฟแนนซ์อยู่นะครับ ประมาณ สาม ล้านกว่าบาท เปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อได้ ถ้าใครอยากจะได้นะครับ ถ้าใครอยากจะได้นะครับ คันนี้ครบหมดนะครับ รถสวยมากนะครับ โคตรเจ็บ สีโคตรเจ็บ โคตรจี๊ดเลยข้างในนะครับ ผู้บริหารสุดๆนะครับ คันนี้ สี่ล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท ที่คันนี้รีวิวนานหน่อยเพราะอะไรรู้ไหม สบาย ไลฟ์เท่าไหร่ก็ได้ สบายมาก ไปไหนก็ได้นะครับ จริงๆ รถคันนี้เป็นรถฝากขายนะ ยังอยากยืมเขาไปใช้งานสักวันสองวันได้ไหม เผื่อจะได้ทำงานแล้วมีความสุขมากขึ้น ทำงานแล้วสบายมากขึ้น เบาะที่นั่งสบาย ผมต้องเล่าให้ฟังว่าตอนผมไปจีนอ่ะ มันสามารถที่จะเอาสองหนึ่งหนึ่งมาแปลงเบาะแบบนี้ได้นะ แต่นั่งไม่สบายแบบนี้นะ นี่โคตรสบายเลยอ่ะ เบาะแม่งนุ่มจัดเลย นะครับสี่ล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทใครอยากได้นะติดต่อมาเลยคันนี้ตอบโจทย์นะครับจบได้ที่คันนี้นะครับลูกค้าฝากขายรถผู้ใหญ่ฝากขายนะครับใครอยากได้ก็ติดต่อมานะฮะ ก็คันนี้ราคาสี่ล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเร็วๆแล้วกันวันนี้อากาศร้อนนะฮะอ่ะ จี อาร์ แปดหก สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทรถใหม่ป้ายแดงนะฮะมีสีแดงด้วยพร้อมส่งมอบนะฮะ จี ที อาร์ อาร์ สามสี่ ครับ จี ที อาร์ เอส สามสี่ห้าเก้าเก้า จี ที อาร์ เอส สามล้านสองแสนเก้าหมื่นลดแสนหนึ่งเหลือสามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทเบนซ์ ซี สี่สาม จากสองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทลดแสนหนึ่งเหลือสองล้านเก้าหมื่นบาทครับนะฮะคันนี้ จากสองล้านเก้าหมื่นบาทเหลือหนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นครับ Cayman เก้าแปดเจ็ดจุดสองนะฮะคันนี้นะฮะ เอส แอล เค เจ็ดเก้าเก้า อาร์ เอ็กซ์ แปด เจ็ดเก้าเก้า คันนู้นครับสองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทครับสำหรับ แซด สาม นะฮะ อ่า ซีรีส์สามเปิดประทุนคันนี้เอารถศูนย์แท้หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นบาทไป นะฮะหลังคาแก้วครบหมดนะฮะ ก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ อยากจะอุดหนุนพวกเรานะครับก็ฝากติดตามพวกเราได้นะครับสำหรับสามร้อยกะลาดวันนี้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยกันเจอกันที่ Tofuya มาเก็ตโต้วันพรุ่งนี้กันตั้งแต่ช่วงเย็นนะครับผมไป standby แวะเข้ามาหากันได้นะครับสำหรับวันนี้แชมป์สามร้อยไปก่อนฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากให้คุณมาลองสามร้อย Garagelife จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอนสามร้อย Garagelife คุณอยังมัวแต่มอง ลุยเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ yeah.